ก็แสดงความยินดีและการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้คณะที่มานักท่องเที่ยววันนี้นะครับโปรแกรมที่ว่านักท่องเที่ยวจองมานะครับก็ถือว่ายี่สิบห้าคนนะครับนักท่องเที่ยวมาวันนี้ยี่สิบห้าคนครับก็มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถือว่าเป็นจังหวัดนครของเรานะครับถือว่าวันนี้เรานะครับได้ทำแพ็กเกจการท่องเที่ยวนะครับหมู่บ้านหัตถกรรม การท่องเที่ยวนะครับถือว่าแพ็กเกจของเรานะครับหมู่บ้านหัตถกรรมภูมิปัญญาบ้านโรเคนะครับเราจะเราจะทำ แพ็กเกจการท่องเที่ยววันนี้นะครับการได้ค่ายการท่องเที่ยวไปแล้วสิบรายการนะครับที่อยู่ในผู้ที่สี่นะครับเรามี หัตถกรรมพื้นบ้านภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ สิบ สิบถีนะครับวันนี้นะครับเราถือว่าวันนี้นะครับ ถือว่า เราได้ค่ายการค่ายแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวนะครับก็ถือว่านักท่องเที่ยวยี่สิบห้าคนเนี่ยได้จองแพ็กเกจมานะครับหนึ่งวันนะครับไม่ได้พักค้างคืนถือว่าวันนี้เป็นจุดที่ห้านะครับที่จริงแล้วนะครับวันนี้นะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราจะต้องออกเดินทางจากกลุ่มต่อผ้าบ้านเนินม่วงเพื่อที่จะไปที่กนกซิ่งนะครับแต่วันนี้ถือว่านักท่องเที่ยวเราติดใจแต่ละที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาก็คือ จุดแรกนะครับก็คือลานใต้ปั๊มตลาดใต้ปั๊มบ้านโรเคนะครับจุดที่สองนะครับที่ไว้แล้วก็คือข้าวอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับก็คืออยู่ที่ห้านอายนะครับหลายเมืองนะครับก็คือนั่นคือการทำข้าวปลอดสารพิษแล้วก็ไปจุดที่สามก็คือกระจูดบ้านยนนกนะครับแล้วก็ได้พักกินอาหารเที่ยงนะครับนักท่องเที่ยวยี่สิบห้าคนนี้ก็ได้กินที่อาหาร นุ่มปลาดุกราบ้านยนนกครับอยู่ติดติดกันตรงนั้นเลยครับมีมีผลิตภัณฑ์ที่เด่นนะครับณวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวยี่สิบห้าคนที่ได้ท่องเที่ยวมาแล้วนะครับแพ็กเกจวันนี้คือสิบปีมาปีที่ห้านะครับเพื่อจะไม่ให้การเสียเวลานะครับจะได้พบกับประธานกลุ่มนะครับและก็ประธานกลุ่มก็จะได้เล่าเรื่องว่ากลุ่มต่อผ้าบ้านเนินม่วงเป็นมาอย่างไรมีสมาชิกบรรลือสร้างรายได้กับชุมชนบรรลือนักท่องเที่ยวมาแล้วอยากสนใจในเรื่องผ้าทอผ้ายกดอกทำอะไรนะครับพบกับประธานกลุ่มได้เลยครับก็เชิญปรบมือให้กับประธานกลุ่มครับ
โอ้ยมันเด็กก็จ้อยเลยเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแบบแบบแบบ
ค่ะประธานกลุ่มก็บีบุญท่ากนิดาค่ะเป็นประธานกลุ่มมาประมาณสามที่ที่ปีแล้วค่ะ ไม่เคยออกสักคนหนึ่ง ค่ะก็แนะนำกลุ่มที่มาที่ไปค่ะก็มีสมาชิกของเรามียี่สิบสามคนแต่วันนี้มาก็คือบางคนก็มีภารกิจ มีการแข่งกีฬาในโรงเรียนมั่งแล้วก็ คุณบางคนก็คือติดภาระหลายๆอย่างค่ะเลยก็ปีก็มามีคณะกรรมการอยู่มาเที่ยวเจ็ดคนอยู่ที่ในกลุ่มอยู่ตอนนี้ค่ะก็ ก็แนะนำสมาชิกของกลุ่มก็คือมีรองประธานก็ น้องณัฐกบุญ ตั้งเท่านี้ค่ะ เลก้าเลก้าอยู่ข้างหน้าบ้านอยู่เลย <laughs> ใกล้ใกล้บ้านกากาปีนิชาพรก็คือเป็นเป็นสมาชิก ไฟแดงคนนี้มาจากนครศรีธรรมราชเลยค่ะเป็นอาจารย์ด้วยค่ะปีก็มามาช่วยกลุ่มมาช่วยด้วยด้วยด้วยใจอะค่ะก็มีมีน้องราตรีกันนิดาค่ะ แล้วก็มีน้องทุปิด ดิยาพันธ์นะ นะ ก็อย่างอย่างอยู่ข้างหน้าบ้านเลยค่ะตีมาติดไปของกลุ่มกับกลุ่มเกิดมาปีปศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะเป็นเดือนเดือนประมาณเดือนพฤษภาพฤษภาคมวันที่เก้าพฤษภา ตอนนี้ก็ได้ประมาณก็เกือบสี่สิบแล้วค่ะ ยี่ห้า ยี่ห้านี่สิบสองกับสามสิบเก้าปี สามสิบเก้าปีที่อยู่กลุ่มลำลูกกลุ่มกลายในตรงนี้จะมาจิกของเราก็ เราเหมือนกับ เรือจ้างเรือจ้างที่เราเราเราเจ้า ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นส่งคนให้เป็นไอ้ไอ้มีกลุ่มเกิดไม่ไม่เยอะมากค่ะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเล็กที่เกิดขึ้นในตำบลขอนหาด ต่อยอดมาจากเมื่อบรรพบุรุษนะคะ กาเพื่อไม่ให้ กาเพื่อไม่ให้เสียเวลากาคือไล่ไล่ยางกลุ่มกาเมื่อก่อนมี ทางการแบบนี้ค่ะ
นี่คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ค่ะแล้ว ตัวไอ้ตัวนี้ค่ะเราไม่ได้หอประมาณของราชการเลย ถ้าหากว่าคนไหนมีไม้ก็ผ่าไม้มา คนไหนมีแรงก็เอาแรงมาช่วยคนไหนมีตาปูก็เอาตาปูมาตั้มเพื่อว่าให้มันเกิดมีร่างค่าขึ้นมามีพื้นที่ตั้งกี้ได้อะค่ะ ตอนนั้นเราพวกเราก็มารวมรักษามัคคีและทุกคนก็ อายุยังไม่ไม่มากก็มันเป็นไฟแรงกันมากแต่ตอนนี้คนที่ทำเล็กๆก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าก็มันดุนข้าวไว้ ไว้ตีเล่ไม่เห็นมังแก๊ดมังอะไรเป็นนั่นไงทำไม่ค่อยได้แล้วซึ่งตอนนี้ก็คือเลยต่อยอดจากกลุ่มเดิมการต่อผ้าก็ให้มีการทำปลาดุกรา การทำกระจูดที่ พวกน้องๆไปเห็นเล็กเดียว กาตีตีตีตอนนี้วันนี้นะที่จริงนักท่องเที่ยวมาแล้วนะเราอยากให้ทำผ้าอีโคปริน แต่ผ้าอีโคปรินนี่เราต้องใช้เวลาประมาณเชี่ยชั่วโมงต่อจะมันเป็นปืนปืนปืนเป็นชิ้นห่านเกิดขึ้นมาก็เลยวันนี้นะก็คือขั้นตอนของการอยากเล่าว่าขั้นตอนขั้นตอนการทำผ้าอีโคปรินเราใช้ผ้าทอของกลุ่มเราเนี่ยค่ะผ้าทอเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เราก็มามาใช้มันจะเป็นสีข้าวสีข้าวหรือว่าสีแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรามาใช้ใบไม้ตีให้สีของธรรมชาติโดยการทำการกรรมวิธีในการนึ่งเราใช้น้ำน้ำสนิมมาเชฟใบไม้มีรายละเอียดขั้นตอนเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะมีรายละเอียดขั้นตอนเยอะมากถ้านักนักท่องเที่ยวสนใจ อยากให้มารบหน้าคงจะมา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 ท่องเที่ยวที่ที่ของตำบลของเราเอียค่ะเดี๋ยวจะทำให้ครบบุงโจทย์เลยค่ะตอนนี้มันคลุกคลักก็เลยได้ได้เค เคว่าเราเรามีนโยบายอยากให้นักท่องเที่ยวมามา มากล่าวต่อไปอะค่ะให้ให้มามามาทำวิธีการการทำอีโคพินนะคะของเราคือเราไม่ไม่ได้เอาผ้าทองตลาดมาทำเราจะผลิตผ้าขึ้นมาเองแล้วมาทำเป็นเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติทำด้วยใบไม้ค่ะแต่หลังจากนี้ก็คือ ที่ นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ อยากให้ ชม ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวว่าเรามีแล้วก็ แล้วก็อยากให้ดู รอบต่อไปก็คือ คอยคอยมามาว่ากันว่าเราทำเอ็นโอนทั่วกันรอบหน้าค่ะเพราะว่าก็วันนี้ ก็ข้ออภัยกับข้ออภัยแต่ก็ก็
เตรียมไม่ทัน
ได้นะใช่ค่ะเตรียมไม่ทันแต่ว่าเราเราอยากง่ายนักท่องเที่ยว
กับ
มามามาเข้ากับกับกลุ่มแล้วก็มาคุยกับกลุ่มหรือว่ามามาดูว่าการทำวิธีผ้านี้มาทำบันปลื้อแต่วันนี้ขออภัยด้วยนาทีนี้ด้วยว่าวันนี้น้องไม่ทันจริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวก็ให้ชมแล้วก็ซื้อ
ใช่ค่ะ
ซื้อได้กันไหมครับ
คือได้กันค่ะ <laughs> คือได้